สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่บนถนนพระราม4 ด้านหลังก็เป็นคลองเตย ด้านหน้าก็จะเป็นแยกวิทยุ ก็จะไปถนนพระราม3 แต่ว่าไม่อยากผ่านคลองเตย ผมจะไปถนนพระราม3นะครับ โดยใช้ซอยงามดูพลี ซอยสวนพลู แล้วก็ถนนนางลิ้นจี่นะครับ เพื่อจะไปถนนพระราม3 ตอนนี้ผมก็มาถึงปากซอยงามดูพลี ก็จะเข้าซอยงามดูพลีนี่ครับ เริ่มต้นเลยจากถนนพระราม4 ดูเหมือนว่าจะมีฝนตกนะครับ ยังไงไม่รู้นะ ก่อนที่ผมจะเดินทางเข้ามา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกา หรือว่าช่วงสักประมาณ 5 โมงเย็น ก็เป็นเวลาเร่งด่วนพอดี ผมมักจะทำคลิป ช่วงประมาณเร่งด่วนนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าในช่วงเวลาเย็นๆเนี่ย เวลาเราเข้าไปในซอยต่างๆเนี่ย มันจะคล่องตัวดีไหม เพราะถ้าเกิดผมไปเข้าตอน เที่ยงบ่ายโมง ซึ่งการจราจรก็ไม่ติดขัด บางครั้งเนี่ย ในเวลาเร่งด่วนมันก็อาจจะเป็นคนละอย่างไปเลยนะ มันก็อาจจะจากโล่งๆเนี่ยอาจจะติดเลย ผมก็เลย ทำคลิปโดยมากก็ใช้เวลาเร่งด่วนเลยนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผล แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ผมเป็นคนตื่นสายมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกา ตรงนี้เขามีป้ายบอกนะครับ ว่าเลี้ยวขวาเราไปสาทรซอย1 แต่ว่าถ้าตรงไปเนี่ยก็จะไปถนนนางลิ้นจี่ได้ ผมก็ตรงไป ด้านขวานะครับเป็นแฟลตทหารเรือ ก็ผ่านนะครับสมาคมธรรมศาสตร์ ด้านหน้าก็เป็นกรมท่าอากาศยานนะครับที่ของราชการ ก็สบายๆนะครับ บรรยากาศแบบโล่งๆเลย แถวนี้ก็เป็นชุมชนบ้านมั่นคงสวนพลู ด้านขวามือนะครับมีป้าย ซุ้มมีซุ้มนะด้านขวามือก็มีซุ้มบอกชุมชน บ้านมั่นคงสวนพลู ด้านซ้ายมือของผมนี่ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็เห็นมีคนมาวิ่งออกกำลังกายกัน ก็เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เลี้ยวขวา ด้านหน้าเป็นทางแยกนะครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนสวนพลู ขวานี่ก็ไป สาทรได้นะครับประมาณ1 กิโล ก็ไปออกซอยสวนพลูขวามือนะครับ ผมวิ่งตรงไป เลี้ยวซ้าย ตอนนี้ผมมาเข้าถนนนางลิ้นจี่นะครับตอนนี้ก็วิ่งยาวเลยนะครับวิ่งยาว ไปจนถึงถนนพระราม3นะครับตามจุดหมายที่ผมต้องการ ด้านขวาก็เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ช่วงนี้การจราจรนะครับหลายจุดก็เริ่มติดขัดแล้วนะโดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนนะครับ ถนนที่เคยติดนะอย่างสาทรอะไรประมาณเนี้ยอย่างสาทรลาดพร้าวนะครับก็ ติดขัดแล้วตอนนี้ การเข้าเส้นทางที่เป็นซอยหลบหลีกได้บางครั้งอาจจะมีอ้อมบ้างนะครับแต่ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามากนะที่ไปนั่งติด นะครับอยู่บนรถนานๆ บางครั้งเนี่ยระยะทางไม่ถึงกิโลแต่ใช้เวลา เป็นครึ่งชั่วโมง แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ หลายท่านก็เลยมักจะเข้าซอยลัดต่างๆ เพื่อหลบหลีกการจราจรที่ติดขัดหนาแน่น ด้านซ้ายมือนะครับเป็นซอยเย็นอากาศ ก็เลย ซอยเย็นอากาศมานะครับขวามือก็เป็นถนนจันทร์ ซอยนางลิ้นจี่นะครับซอยสวนพลูเนี่ย สามารถที่จะ ไปถนนใหญ่สาทรพระราม3นราธิวาสเนี่ยก็เชื่อมกันหมดนะครับ ถนนจันทร์ เขาเชื่อมต่อกันนะทำให้เรา สามารถจะเดินทาง โดยที่ไม่ต้องผ่านโดยเฉพาะเส้นสาทรนะครับช่วง เร่งด่วนติดมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็นแยกอมรขวามือเป็นซอยจันทร์เก่านะครับด้านขวาที่รถออกมา มีฝนตกเบาๆนะครับเพราะว่ามุมขวาผมกล้องมีหยดน้ำมาโดน เป็นละอองนะครับช่วงนี้เป็นละอองก็ฝนตกตลอด สะพานยกระดับด้านหน้าเป็น ด่วนเฉลิมมหานคร การเดินทางนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับในช่วง 5 โมงเย็นหรือว่า 17 นาฬิกา จากซอยงามดูพลีนะครับเข้ามาจากถนนพระราม4ผ่านซอยสวนพลูแล้วก็มาเข้าถนนนางลิ้นจี่ มาติดไฟแดงด้านหน้าก็เป็นถนนพระราม3แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ไปได้ตลอดแล้วเดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวขวาไปทางสะพานกรุงเทพ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ